หน้าตาของคนจะไปหาคุณหมอวันนี้ นั่งรถเรียบร้อยขาไปสงบเสงี่ยมเจียมตัว เป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารัก แล้วเรามาดูตอนกลับกันนะคะว่า จะเป็นเด็กน้อยน่ารักเสงี่ยมเจียมตัวเหมือนตอนไปหรือเปล่า
เกียมตัว ทำอย่างเกียมตัว
เสงี่ยมเจียมตัว รู้ตัวหรือไม่ว่าวันนี้คุณหมอจะ สีดสะบัลเฮิมเฮิมใส่ขาเธอ สะบัลเฮิมเฮิมเฮิม ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะนาริตะจัง คุณแม่รัดเข็มขัดหรือยังคะ รัดเดี๋ยวนี้ค่ะ รัดผ่านขี้พ่นค่ะ
เมื่อกี้กันอะไรไง โยกเยกโยกเยกหาลูกไง
ขี้พ่น โอ้โหคุณนาย ใช้ถุงตีนพี่น้องเมื่อกี้ถอดเกือบบอกหายเพราะว่าอย่านั่งหนรวย
ลูกไม่หลับแต่แม่จะหลับแล้ว
แม่เอาแม่เอาจากข้างไหนแม่ ผู้ให้ เออปิดไปเลย
อย่ามาว่าให้ผู้ให้
อย่ามาว่า อย่ามาปองไรฉัน สูตรนี่คือพยาบาลในโรงพยาบาลเนาะอันสวบอันฮอนมอเด็กเนี่ย ที่มีซื้อไปติดอยู่มองอะไร คืออีคือพยาบาลนี่เดียว
หาตอนนี้บอก
ชุดพยาบาลชุดสีนี่เลย
ก็เธออยากเซิร์ฟพยาบาลไง้
โอ ย เว้าไปจะดีทั่วแดนระวังเด้อ
บางมือเธอก็อยาก คุณคร
หนู
ู
เดี๋ยวบ่มาได้จักเทื่อชุดพยาบาลน่ะบ่เห็นบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เธอกับอันแอร์โฮสเตสเธอชอบแบบนี้
ตัวสีสั่งมาอยู่อีกฮาสเตียน นายตาใหญ่ครับรถให้นั่งนะคะวันนี้นายตาใหญ่ของเรา นี่
นี่
นี่ซาไข่มุกคนมา8 กิโล
กิน
บ้านกินอยู่ เอาไปกินมือได้ข้านออกไปแต่ว่าจะไปแวะมีอยู่
เออ เอาไว้มือแบบเบาหวานขึ้น
ประมาณคืน
รีบงานเบาหวานขึ้น ก็ต้องซื้อ
เจ้านายกระรับไม่ได้จ้ะ
เธอเศร้านวดมึงไหนนี่
โอ้นี่ดิ
ใส่
อันละ
นี่บ่
ถ้าไปกวนตัวเห็นอย่างกันนะ เออ
เธอเหรอมึงกดให้ฉัน
ตึ้ง
แต่ไป นวดอยู่นี่แต่ไปแต่มา
ใส่ เอาลงข้างทางป่ะนั่น อุ้ยลุง
รอเด็กหน่อยมาเลย
เก็บป่าบ่ทกป่า
โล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  นี่ ลงหลังว่าเป็นยัง ว่าก็หก
ลุงอยู่แต่ว่ากับ
ป้าหยาหลายบ่เป็น
หรือว่าบรูผมดูมีคนอยู่ข้างล่างบ่
บ่หันยายนั่นก็กอดลูกอยู่
โอเคค่ะเดินทางกันไปเลยนะจ๊ะเส้นทางของเราวันนี้ เต็มไปด้วยถนนนะข้างหน้ารถว่าง เดินทางจากอำเภอเลิงนกทาใช้เวลาประมาณ45นาทีถึงคลินิกคุณหมอชื่อคุณหมอรัฐคลินิกนะฮะก็ คุณหมอเป็นคนใจดี
อย่าลืม
ทำไมทำให้เด็กร้องไห้
อ่
สีไหน
เจอที่
ถึงคลินิกแล้วค่ะ หนูน้อยรอคิวใช่ไหมลูก
ที่
มูหนีเนาะมูหนีเนาะ
เฮ้ยเห็นปาก
มูหนีเนาะ
ไปนั่งตรงนั้นเร็วเจ้าหญิงเจ้าหญิงเขาจัดไว้ให้แล้วน่ะคุณหมอจัดไว้ให้ไปนั่ง
คุณหมอจะว่าให้เราลูก
ไปนั่งเตียงเจ้าหญิงแล้วเร็ว ให้ลูกนั่งสิ โอ
ไม่ใช่ฉันต้องนั่งก่อนสิไม่ใช่ฉันต้องถอยหลัง
้ มา
ลูกเธอนั่งไหนตาหึงล่ะหนู
นั่งได้นั่งได้นั่งได้ก็คุณ
เดี๋ยวไก่ลูกในแม่ล่ะลูกคนอุ้มลูกอยู่เมีย ถอยหลังบึ้มมึงนี่ดิจะดึงพายเลย
อ่ะ นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับทำไมจัดมอนอย่างนั้นให้ตัดเอานี้โอ้ย
เอา คือเลยคือเลยคือเลย
อ่ะ
ฮึบ อุ้ยที่นั่งของเจ้าหญิง
แล้วก็หงายเหิมลงข้าง
ไหนนาลี่จ๋า
นายตาจัง เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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  ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขียดเมื่อเขตเมืองเลย เฮ้ย
พ่อพ่อพ่อ
ยกมือขึ้น
เบิ่ง ระวังลูกระวังลูกเอียงตุ่มน้ำหัวเด้อเบิ่งเด้อ
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นค่ะ รอคุณหมอนะคะนายตาจังรอคุณหมอ
เอา โอ้ยเจ้าหญิง ไหนใส่หมวกฝรั่งเฮาเดี๋ยวดูหมวกฝรั่งเฮา
ต่ำ หมอฝรั่งเครื่องรถค่ะแม่ หมอฝรั่งเครื่องรถค่ะ
เอ๋ เอา one two three
นั่งรอ นั่งรอ
ไหนคะ ไหนคะไหน
พ่อจะหลับแล้วหลับลงเลยลูก หลับเลยค่ะ หลับลงนี่เลยค่ะ
เอาหนาไหม
หลับลงนี่เลยค่ะรอคุณหมอค่ะ
นี่ล่ะคือเฮ็ดหน้าผู้หายเถอะลูก
นอนเพิ่งหลับเมื่อกี้นี้พี่น้อง
เฮ็ดหน้าเอ็นเอ็งเทงอยู่
วันนี้ได้ปลุกเอาปลุกว่ามาชั่งน้ำหนักและส่วนสูง
ช่างเยี่ยม
ชั่งแล้วก็นอนแล้วก็ที่เขาเหยียดกายแค่อย่างนั้น ฉันอุมาเมื่อกี้ฉันสร้างอะไรแล้วคุณหมอแล้ว
หนักเท่าไหร่
บรูเป็นจดเอา
อืม
ก็สิ6.4.5นี่ละ
หนูจ๋า
เพิ่นคือว่าอย่างกิ๊ดิ้งกิ๊ดิ้งกิ๊ดิ้งเขาบอกว่านี่
เดี๋ยวเพิ่นมาเอิ้นเอาดอก
ยันไปตื่น
ไหนไหนไหนยืนขึ้นค่ะ
อันนี้เครื่องฟอกอากาศเหรอ
อืม
เขาก็ไปซื้อเนี่ย
อ่ะยืนขึ้นค่ะ
โอ้มันฟอกวันมันมีอันนั้น อันฟองอะไร
คุณเปิดให้คุณหมอบอกว่าคุณหมอเปิดเครื่องฟอกอากาศไว้ให้นะคะ
ฮะ แอนบอ
เนี่ยนี่ไว้กับซื้อเครื่องใหญ่เลย
อนุยืนขึ้น
มันฟอกยังไงเอามันดูดฝุ่นเข้าไปข้างในบอก
จักมันก็สิดูดอากาศเข้าไปฟอกไว้ให้มันสะอาดตัว
อะไรลูก อีหยังคะ ไงบางหน้าเข้าเลยไงขึ้น
จะฟอกอะไรยังบ่เห็นแต่เขาบอก
โชว์ขาดิโชว์ขาขาวดิ เป็นนางงาม
ขาใหญ่ขาใหญ่
อะไร ขานางงามเนี่ย
ขาใหญ่ขาใหญ่
ขานางงามดู
เอายืนแน่เอายืนแน่
มันก็เต็ม
ฮะ
เต็มก็กินของอิ่มมากเนาะกินของอิ่มพันเปลี่ยนเองบอกแต่บ้านนั่นคนน่ะมันก็จะทั้งเข่าทั้งน้ำทั้งเอียง
อืม ตึงอะตะตึงตึงตะตึง
เปลี่ยนเดี๋ยวนี้บ่
ว่า
ตึงตะตึงตึงเปลี่ยนนี่ก็ได้
เปลี่ยนโหลด
แต่ว่าขันเปลี่ยนก้อนก็ดีเพราะว่าขันนั่งไห้น่าจะบ่ให้เปลี่ยน
อืม
หลังจากนี้
ไปมาเปลี่ยนรถ
ไปอะไรลูกอย่ามองหน้าพ่อหรอ เอาออกเหรอเอาออกสิเอาออก เอาออกบ่จ้าเอาออกบ่จ้าเอาออกบ่จ้า อยากจับมันจะจับการ์ตูน นอนลงไหมลูกนอนลงข้างล่างไหมนอนไหม ลองพื้นเจ้าหญิง โปกมิดปิดทึกลอยรักเธอไม่น้อยก็เธอมันน่ารักจริง ปกมิดปิดทุกอย่าง
อยากลูก
ปกมิดปิดทุกสิ่งแต่ปิดไม่ได้จริงจริงเหม็นปาก
เล่นปากใคร
คือคำว่าฉันรักเธอ
เป็นไงยิ้ม
สิปกปิดจังได้สิปกปิดจังได้อายจังสิเอามันอยู่ โอ้แม่ตาหวานโอ้แม่ตาหวานในใจมีแต่ I love you บ่ต้องมาเว้าหลายดันดันดันแดดันแดดีน้องใจเออเออลองพื้นเออเออลองพื้นเออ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  นอนรอในหอในห้องนะฮะ ห้องพิเศษค่ะ ห้องพิเศษค่ะ วัดเส้าหลินค่ะ นางอย่างว่าคือบ่คือคนไทยแท้ ไปทางประเทศอื่นบด
จะเอ๋ เอาลุกขึ้นคะ
เขาก็นอนเล่นอยู่นะ ใช่ไหมลูก
อืม
ห้ามตกนะ ห้ามตกนะคะอะไรกัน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 อะไรกัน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 
<laughs>
เปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนเพิร์สเสร็จแล้ว ระหว่างที่เรารอคุณหมอเราก็เปลี่ยนแพมเพิร์สเสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนกางเกงในด้วยไหม กางเกงในของใครเนี่ยสีขาวๆนี่ส่งลิงก์ของใครวะ ส่งลิงก์หน่อยวะ ส่งลิงก์หน่อยวะ
นาริ นาริ
ข้อหักข้อหันไปแล้ว เปลี่ยนเพิร์สเสร็จแล้วค่ะ อันนี้แพมเพิร์สใครคะเนี่ย อีม่วนไว้ก่อน อันพี่น้องจะไปฟังเนาะตอนไหนพี่พาถามใครบ้าง
จ้าอย่าหนาหยุ่งเลยลูก นายยิ้มหวาน
รอคุณหมอละค่ะ รอคุณหมอ3 ชั่วโมงแล้วค่ะ3 ชั่วโมงแล้วค่ะอาจ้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 า อาจี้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 เป็นมากหรือเปล่า ดุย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  อ่ะดึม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  เฮ้ย เอ้ย ไปหานาฬิตาใหญ่ไป หานาฬิตาใหญ่ไหม ไหนนาฬิตาใหญ่ไหมนู่นน่ะคุณน่ะคุณน่ะนาฬิตาใหญ่คุณน่ะ
หวานหลายแล้วก็ไปฉีด
เห็นนาฬิตาใหญ่ไหมคะ โอ้ฉีดยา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 ค่ะ
ฉีดได้แบบกินนม
ง่วงมาก
บ่อิ่ม
ไม่มาหรอกเดี๋ยวก็ไปแล้วเดี๋ยวก็ไปเที่ยวแล้ว มาแล้ว
พี่หลานนอนบ่อิ่มบ่ลูก
โดนไปแล้ว1 เข็มจ้า ไม่ร้องเลยจ้าวันนี้ ไม่ร้องน้อย
ดึงดึงดึง
หายแล้ว
ยิ้มหวานหมูน้ำตา อ๋อโอเคโอเคไม่ร้อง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 
ยังไม่มีใครใช้เลยให้นาลีโดยเฉพาะ
โอ้
คุณหมอน่ารักมากเลยเนี่ยเห็นไหมมีตุ๊กตาให้หนูด้วยอุ้ยตัวอะไรลูก
นั่นป่ายังเบิ้งป่ายังเนี่ย
อุ้ย
ป่าอะไร
อุ้ยตัวอะไรอะไรกัน
แมวน้ำ
ว้าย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 
อันนี้คือหน้าของคนที่โดนเข็มไปแล้ว2 เข็มวันนี้นะฮะ อ๋อ
อ่ะบัมบัมบัม
บัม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 
บัมบัมบัมโอ้ยอ่ะหนูจะได้กลับบ้านแล้วโอ้เอ็นดู
อุ้ยไอ้รอบนี้ไม่หนักเท่ารอบก่อนรอบก่อนนี่หายครับนะคุณหมอเนาะ
ใช่ใช่
รอบนี้ไม่ร้องเลยเนี่ยถือว่าไม่ร้อง
ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้
รอบนี้ไม่ร้องเลย รอบเมื่อกี้บอกอุ้ยไหลไห้สุดทั้ง รอบนี้แอะแอะซื้อ
แม่มาด้วย
ไม่มีอะไร ปกติดีครับ
ใจ
อาจจะจริงจริงอาจจะจริงจริงคุณแม่
นายตานายตา A B C D E F G ไหนเห็นยัง
โอ้โหมีท่องเป็นภาษา
เห็นยังเร็ว เห็นอะไรยัง
ภาษาอะไรวะแม่เนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย
นี่กระตุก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 
รอบแรก
เดินทางกลับแล้วจ้านาริตะจัง หลังจากที่ฉีดยาเสร็จแล้ว หนูก็ร้องแอะสองแอะไม่เกิน 30 วิ หนูก็เซาห้องแล้ว ตอนนี้หนูเดินทางกลับบ้าน
ฝากจากคุณหมอด้วย
ไหนคุณหมอได้ให้อะไรวันนี้
ตุ๊กตุนตุ๊กตุน
ขอบคุณหมอรัฐด้วยนะจ๊ะ เอาคือบอกอย่างไรฉัน <laughs> ขอบคุณหมอรัฐคลินิกด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมมาใช้บริการผู้ใดเป็นท้อง ผู้ใดท้องไข่ท้องมันก็มาหาหมอรัฐเด้อ <laughs> เอาโฆษณาอย่าเนาะ ท้องไข่ท้องมัน ท้องไม่ออก บอกหมอรัฐ
ท้องบ่ออกได้เลย ไม่ใครอยากแบบมีท้องคุณหมอก็ทำได้นะแบบรักษา
เออ คุณหมอทำแบบว่าใครอยากมีท้อง ใครมีท้องยากแบบว่าคุณหมอก็ทำได้ใช่ไหม ก็อยากทำแฝดก็ได้นะครับ นี่แหละเราก็ปรึกษาแฝดที่นี่แหละพี่น้อง ป้องไป เข้าตรงอย่างเดียวเลย แม่ โอเคพี่น้อง ขอให้พวกเราเดินทางอย่างสวัสดิภาพจ้า